สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วเช่นเคยค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ มื้อนี้คำแก้วสิมานำเสนอแนวทางความฝันของคุณแม่นุช ความฝันของคุณแม่นุชก็ถือว่าแม่นในบางงวด แล้วก็หลุดในบางงวดเนาะค่ะ ความฝันก็มีทั้งเข้าและหลุดเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เล่าฝันแล้วก็ท่านผู้ชมเนาะเช่นกันเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่นุชได้โทรบอกคำแก้วว่าได้ฝันแล้วแล้วก็ฝันดีได้ตัวเลขนำคำแก้วก็เลยสิมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมพร้อมๆกัน โดยการโทรถามความฝันของแม่นุชเพราะว่าคุณแม่ไปเฮ็ดงานที่กทมเนาะก็ใช้วิธีโทรถามความฝันเอาเนาะค่ะ แล้วเราก็มาช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันแปลเลขกับแม่นุชไปพร้อมๆกันเนาะถ้าท่านผู้ชมถูกใจก็จะได้แคปหน้าจอตัวเลขเก็บไว้เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ เสี่ยงโชคในงวดหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดเดี๋ยวเราไปฟังความฝันของคุณแม่นุชพร้อมๆกันค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะแม่
จ้าได้ยินหรือบ่
ได้ยินแล้วค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะแม่นุช
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสำบายดีบ่คะแม่
จ้าสบายดีอยู่เฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะสบาย
ค่ะตอน ตอนตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่คะ
เฮ็ดงานจ้า
อ๋อเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะ
แต่
เสียดายความฝันของคุณแม่งวดที่แล้วเนาะ
แต่แต่แต่ก็เว้าได้ จ้าโอ้ยใจแห้งก็ยังวะ
ค่ะงวด ค่ะ ความจริงอ่ะ ถ้าฝันว่าเลขเหาะมันต้องเป็นเลขหกห้าเก้าห้าอยู่แล้วเนาะคุณแม่เนาะ
เนาะแม่นแม่นยังว่าโอ้ยไป
ค่ะเสียดายตีบ่ได้ แล้วเวลาที่
ตีบ่เป็นตีบ่เป็น
แล้วเวลาหนูสังเกตดูนะ เวลาที่คุณแม่นุชฝันเห็นเสือย่ำใดเลขมันจะออกสี่สาม
แม่นเนาะเออแม่น
ค่ะ แม่นแม่
งวดนั้นมันออกสี่สามสี่สามห้าเนาะ
ใช่แม่นค่ะ งวดรู้ว่ามันออกสี่สามห้า ห้าสี่สามประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ มางวดนี้ก็ออกสี่สามอีก
แม่นลาสิจำเอาหมด
ค่ะถ้าถ้าคุณแม่ฝันเห็นเสือย่ำใดนี่มันสิออกจังสี่เนาะ
จ้า
ค่ะ
มันสิมีเลขสี่นะแม่ตีเสือน่ะสี่ตลอด
ค่ะมีเลขสี่เสือกับสี่เนาะ
แต่มันจะจ้ามันจะมีแนวมาบังคือมันตีสองอยู่แล้วของมัน
อ๋อค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวงวดนี้เอาไหมค่ะแม่
จ้าเอาใหม่เอาใหม่
ค่ะเอาใหม่ เดี๋ยวให้คุณแม่เล่าฝันให้หน่อยค่ะว่าคุณแม่ฝันว่ายังไง อันนี้แม่ฝันวันไหนคะแม่
จ้าจ้าฝันขึ้นว่านนี่จ้ะ
คืนวันคืนวันอาทิตย์บ่คะ
ขึ้นว่านขึ้นว่านมัน มันขึ้นว่านอาทิตย์เนาะ
ค่ะค่ะ
คืนนี่บ่แม่นบอกว่าอาทิตย์
แม่นค่ะคืนว่างก็คือวันเสาร์
คืน จ้าจ้าเออแม่นแม่นขึ้นว่านแม่นแม่ฝันขึ้นว่านบ่แม่นขึ้นว่านอาทิตย์
ค่ะ ต้องเป็นคืนวันเสาร์เนาะแม่
ขึ้นว่าน จ้าจ้า
ค่ะ แม่ฝันว่าจังใดนะคะเว้าให้ฟังหน่อยค่ะ
วันเสาร์ จ้าแม่ก็ฝันว่าแม่เมื่อบ้านเนาะแม่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพค่ะแม่ก็เมื่อบ้านบัดนี้
ค่ะ
ไปบ้านแม่น่ะแม่ก็นั่งอยู่สามคนบัดนี้สี่กับเขยอีสานใต้
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นน่ะนะว่ากินข้าวกินหยังกันในโต๊ะนั่นล่ะนั่งอยู่ในโต๊ะฝันว่ากินข้าว
ค่ะ ค่ะ
พากันแจงก็เขาก็หยังกินแล้วบัดนี้ก็มีคนนั่นย่างมาคนหนึ่งมียิ่ง ย่างมาเป็นอันคนชื่อแหววเนาะอยู่บ้านแม่ค่ะ
ค่ะ
คุณย่างมาเพิ่นก็ใส่ทองกินบักใหญ่มากแม่ก็เลยเดียวเห็นว่าโอ๊ยแหววตกคือได้ทองกินใหญ่แท้ก็เลยว่าโอ๊ยได้แล้วเนาะอันลูกเจ้าเอามาให้ข่อยเอาลูกลูกเฮาคือสิเอาให้โตก็เลยว่าเอาให้แล้วเนาะมันบ่มีเงินใช้มันจำให้ข่อยเพิ่นว่า
อืม
เอ้า จำเท่าใดล่ะก็เลยว่าเฮาว่าสิมาเอาน้ำลูกเฮาอยู่เด้เอาเจ้าเอามาเงินมาที่ล่ะอันลูกเจ้าจำให้ข่อยจำจักบาทก็เลยว่า สองพันห้าเพิ่นว่าจังซี่นะบัดแม่ก็เลยว่าเออถ้าสองพันห้าเฮาสิไทยเฮามีเงินอยู่ก็เลยจกเงินให้อีแบวจกเงินแล้วเพิ่นว่าเอ้า
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าเฮ็ดจังไดล่ะข่อยสิได้แต่สองพันห้ามันบ่แม่นไดเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้เคยรัดใจก็เลยเว้าขึ้นมาคำหนึ่งเอาแม่ แม่แม่ก็ให้ดอกเพิ่นแม่ตีล่ะแม่ก็บ่ต้องให้หลายดอกแม่บ่มีเงินเพิ่นว่าเขยอีสานใต้ว่านะ
ค่ะ
เอาให้เพิ่นประมาณหกสิบสามบาทพอเพิ่นว่า
อ๋อ
แม่ก็แม่ก็เลยเออให้หกสิบสามก็หกสิบสามก็เอาทองมาแม่ก็ยื่นเงินให้เพิ่นเอาทองมาแม่ก็เอาถุงใส่คอแม่เลยเด้ไอ้ทอง
ค่ะ
จ้าแม่ก็ฝันเช่นแล้วแม่ก็ตื่นว่าตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกดีใจหมดฝันตัวนี้ว่ามันคือความจริงมันติดแห้งๆหน้าท้อง
อ๋อ อ๋อ ฝันว่าได้ทอง
จ้า
ได้ทองเส้นใหญ่
จ้าในท้อง
ค่ะ
จ้าในท้อง
ก็คือแม่นุชฝันว่าเห็นคนคนหนึ่งเอาซองมา
จ้าเอาทองมา
ค่ะเขาบอกว่าลูกสาวแม่นุชเป็นคนจำให้เขา
จ้าจ้า
ค่ะ แม่นุชก็เลยขอไทย เขาก็บอกว่า สองหมื่นห้า
จ้าสองพันห้าบ่เป็นสอง
สองพันห้าค่ะ สองพันห้า
จ้าสอง
ค่ะบัดนี้แม่สิเอาเงินให้เขา
สองพันห้า
เขยอีสานใต้ก็เลยบอกแม่ว่าให้ดอกเขาด้วย
จ้าให้ดอกเขาด้วย
ดอกดอกหกสิบสามบาท
หกสิบสามบาทเขาบอกไว้
ค่ะ แล้วในในฝันเนี่ยคุณแม่ก็ได้ทองมาแม่นบ่คะ
จ้าได้ทองใส่ข้อเลยแม่ก็สวมทองใส่ข้อแม่
อ๋อได้ทองเอามาใส่คอเลยเนาะ
ใจ
ค่ะ แม่นุชได้ได้ทองเอามาใส่คอ
จ้าแม่ก็ดีใจว่าแม่จะได้ยิน
ค่ะ แล้วถ้าฝันลักษณะนี้แม่นุชจะตีเลขเป็นเลขอีหยังเนี่ยคะ
แม่อันแม่ก็เอาหกสามนั่นแหละบาดนี้แม่ก็สิเอา
หกสาม
มันสองสองห้าศูนย์แม่เอาน่ะ
ค่ะ เอาหกสามกับสองห้าศูนย์
แม่ตี จ้าแม่ตีตีใบสองห้าศูนย์กับหกสาม
ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้แล้ว แล้วถ้าเป็นอายุแม่นุชแม่นุชอายุเท่าไหร่คะ
อายุแม่บอกห้าสิบหกแล้ว
ค่ะ ห้าสิบหกแม่เกิดพศหยังคะแม่
จ้ะพศหนึ่งศูนย์จ้ะ
พศสิบสองห้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
อายุห้าสิบหกปี
สองห้า จ้ะ
ค่ะก็เผื่อมีคนถามเพราะว่าแม่นุชฝันว่าตัวเองได้ใส่ทองเส้นใหญ่เนาะ
จ้ะ
ค่ะก็ฝันว่าได้ใส่ทองก็จะเป็นฝันดีอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะแม่นุชตีเลขให้ก็คือสองห้าศูนย์ที่ราคาที่เขาเอามาให้มาขายให้เนาะแล้วก็หกสามหกสามนี่ก็อย่าลืมกันเก้าสามด้วยเนาะเลขหกกับเลขเก้าเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ค่ะแล้วก็เพิ่มเติมอายุแม่นุชก็คือห้าสิบหกปีเกิดปีสองพันห้าร้อยสิบ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ ค่ะก็มีมีสองห้าศูนย์หกสาม
จ้ะ
แล้วก็
จ้ะ
ห้าหก แล้วก็
จ้ะ
ห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ
จ้ะ จ้ะเอาจังกันตัวน้องตีบ่สิตีได้
ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะความฝันของคุณแม่เนาะ
ท่านผู้ชมตีได้ก็ตีเอา
ค่ะ
จ้ะ
<coughs> ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะที่มาบอกแนวทางให้ฟังเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะค่ะสำหรับงวดนี้ต้องงวดก็มีประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ค่ะท่านั้นก็คำเกี่ยวขอว่างสายก่อนเนาะค่ะแม่
จ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะเลขความฝันของแม่นุชเนาะก็ที่คำเกี่ยวบอกไปละค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะแม่นุชก็อยู่ไกลเนาะค่ะแต่ก็ยังคิดถึง เอฟ ซี เนาะค่ะยังเล่าความฝันให้ฟังอยู่ทุกงวดเนาะค่ะก็ฝากไว้เป็นแนวทางถ้าชอบในตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะแต่ถ้าไม่ชอบก็ ดูคลิปอื่นก็ได้คำแก้วก็นำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นทางเลือกเนาะก็มีหลายๆท่านที่ก็ยังคิดถึงแม่นุชแล้วก็อยากฟังความฝันของแม่นุชอยู่ค่ะคำแก้วก็เลยนำมาลงให้เนาะค่ะเลขความฝันก็อย่างที่บอกเนาะค่ะอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคนที่รับชมแล้วก็คนที่เล่าฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมดูทุกคลิป คำแก้วก็ดีใจมากเนาะค่ะแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปติดตามตัวเลขทุกคลิปเนาะเลือกเอาที่ท่านผู้ชมชอบแล้วก็ถูกใจในตัวเลขแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้เนาะค่ะเพราะว่าตัวคำแก้วเองก็ไม่รู้ว่าความฝันของท่านไหนจะแม่นเนาะค่ะท่านที่เคยแม่นก็แม่นอยู่ตลอดก็มีแม่นแล้วมาหลุดก็มีแล้วก็หลุดแล้วก็มาแม่นก็มีเยอะเนาะค่ะก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ รับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเนาะที่มีน้ำใจแบ่งปันความฝันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆถูกหวยในวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ